สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการดอกเดียวดูดี กับผมครับดอกห้าพิรพงษ์เคนทรพักษ์
ผมดอกสามณัฐพลบุญต้อย
รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ วันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์ไปชิมและมีสาระกันที่ไหนติดตามชมดูนะครับผม ไปขึ้นรถกันแล้วนะครับท่านฮะ
ตามมาเลยครับ
เดี๋ยว
ครับว่าไง
ขึ้นทำไมข้างหลังอีกฮะ
โอ้ขึ้นธรรมดาโลกมันไม่จำครับพี่น้อง
ผม ได้ โอ้โห
아침 7시부터 눈 뜨자마자 일어나 친구 만나서 얘기 좀 했어. 그리고 나서 자주 가던
ช่วงดอกเดียวพาทัวร์
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะพาทัวร์แล้วครับ นั่นคือบ้านของนายพดุเดชศรีทองนาคหรือดอกหกของเรานั่นเองครับ ตามมาเลยครับ
무슨 말을 듣고서 내게 화내는지 난 몰라. 오 정말
นี่คือบรรยากาศบนบ้านของพนุเดชศรีทองนาคบ้านเขาน่าอยู่มากครับโอ้โหสวยงามอย่างกับคฤหาสน์เลยครับชมบรรยากาศเลยครับ
말해줘야 돼. 내가 아니야. 내가 아니야. 정말 아니야. 그게 내가
ท่านผู้ชมครับผมได้เจอแฟนของผมแล้ว ตัวเองเขาคิดถึงจัง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ จาก
ภายในหลังบ้านแมนนะครับ
ใช่แล้วครับ
เย็นสบายครับวันๆไม่ต้องนอนเมมอย่างเดียว
เย็นมากๆเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างหลังบ้านก่อนนะครับตามมาเลยครับอ้าว
ทำเลยครับ
นี่ป่าเนี่ย นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดานี่ป่าเสียวมากๆเลยเนี่ย
ยังไงครับผมไม่เข้าใจ
ป่าอ้อย กลับเถอะ เรียกกวงเรียกกันเลยเนี่ย ท่านผู้ชมครับ นี่ มันเป็นจักรยานไม่ใช่จักรยานธรรมดา เป็นจักรยานวิบากมากๆจริงๆ
หวากูนี่แหละ
ช่วงดอกเดียวพาชิม
ดูสองหม้อนี้นะครับเป็นอาหารที่เราจะพากันมาชิมนะครับ
โอ้
หม้อนี้เขาเรียกว่ากันไก่นะครับผมว่าน่าจะอร่อยนะครับ ร้อนครับ หม้อนี้เขาเรียกว่าต้มไก่นะครับไม่ใช่ไก่ธรรมดานะครับ
ไก่บ้าน
ไก่จ้า
밤 네가 잘못
เขาเรียกว่า ส้มตำ ส้มตำ ส้มตำนะครับในการทานข้าวครับต้องเรียกกันมากินเยอะๆครับถึงจะอร่อยครับคนอีสานครับ อันแรกก็นี่นะครับ น้ำมะละกอ ผ่านครับ ต่อไปเมนูที่สองครับ
เบิ่ง
เยี่ยม
จะถ่ายเอาภาพอาหาร
ต่อไปเมนูสุดท้ายนี่คือกันไก่นะครับ ดอกเดียวพาชิม สุดยอด เดี๋ยวผมขอตัวรับประทานให้เสร็จนะครับ โอเคครับผม
ช่วงดูดีมีสาระ
การท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรานี่ช่วงนี้ เราก็ เที่ยวเมืองไทย เป็นประโยชน์แก่ท้องถิ่นคืออันนี้คือเป็นแหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะลูกหลาน ชาวบ้านช่วยกันปรับปรุงแล้วก็อนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นมรดกสืบทอดต่อไป
ครับ ตอนนี้รายการดอกเดียวดูดี ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ครับผมอาทิตย์หน้านะครับ กับรายการ ดอกเดียวดูดี
나 여기 좀 덥네. 또 땀이 나네. 계속 들이킨 물 때문에 화장실 좀 다녀올게. Oh baby 무슨 말이 그렇게 해. 아무것도 아니야. 화내지 말고 내 말 한번 들어봐. 나 원래.